สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู นะครับ เป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตได้ ย้อนรอยย้อนรอยนะครับ ด้วยวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็ บริเวณพื้นที่บ้านเนาะในบ้านของ ผมเองนะครับ นะก็มี เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นที่มีเส้นผมนางไม้นะครับ ได้ปรากฏขึ้นนะครับ ก็ได้ทำพิธี อัญเชิญบูชาบวงสรวง เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันครบ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปี เดี๋ยว จะพาไปดูว่าครบหนึ่งปีแล้วจะเป็นยังไงสำหรับ ในห่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นวันดีวันนี้นะครับ เมื่อวานก็เป็นวันศาสตร์จีน นะครับ ก็หลายคน คนเชื้อสายจีนก็ได้ประกอบพิธีกันเนาะ คนไทยวันนี้ก็ไปบุญไปทำบุญที่วัดกันเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู นะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ผมติดตามกันนะครับ อ่าแล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ชุดที่จะไปเตรียม สักการะท่านนะครับ เป็นการไหว้พระ แม่ธรณีนะครับ พระแม่ธรณี เส้นผมนางไม้ก็เรียกอย่างหนึ่ง ชื่อหนึ่งว่าเป็นแม่พระแม่ธรณี นะครับ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับ เก้าลูกนะครับเก้าลูก เงินเก้าบาทแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะไปทำพิธีที่นู่นนะครับ ก็มีใบตอง นะครับที่จะเอาไว้รองนะครับ ตาม พิธีโบราณเนาะ ปู่ย่าตายายพาทำแล้วก็มีน้ำ นะครับ น้ำเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็มีบายสีนะครับ เป็นบายสีเล็กนะครับบายสีธรรมดา นะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าขันบักเบนนะครับ ขันบักเบงนะครับ ก็เอาไว้บูชาคารวะนะครับ แล้วก็มี น้ำตามที่ จะไหว้นะครับ ถ้าจะให้พิธีเต็มก็เป็น ผลไม้ห้าอย่าง แต่อันนี้เราไหว้สักการะธรรมดานะครับ เป็นครบรอบหนึ่งปีนะครับ ก็ ธูปก็ใช้สามสิบสองนะครับ ธูปสามสิบสอง ก็มี เป็น เทียนเทียนขาวนะครับ เทียนขาว นะครับ เทียนขาวแล้วก็หมากพลูบุรี นะครับ อันนี้ก็แล้วก็มาลัยนะครับ เป็นชุดที่จะเตรียมไหว้นะครับ เราจะไปพาไปชมสถานที่กันจริงๆเนาะครับผม ครับตอนนี้ก็พาออกมาด้านนอกครับมาออกมาด้านนอก ปีที่แล้วก็ย้อนรอยย้อนรอยปีที่แล้วยังเห็นต้นมะนาวอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ปีนี้ผมก็ได้ทำรั้ว ทำรั้วมิดชิดเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์ เอาไว้ดูตอนเกษียณครับ <laughs> ในต้นมะนาวนะครับก็เป็นพื้นที่ป่าไผ่นะครับถ้าไป ดูคลิปย้อนหลังนะครับก็จะเห็นบรรยากาศ แบบนั้นนะครับตอนนี้ก็ มีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรนะครับลงเก็บของเก็บของทำเองครับทำเอง นี่นะครับ ก็เป็นป่าไผ่ นะครับตามบรรยากาศย้อนรอยครับครบวาระ หนึ่งปี วันที่ยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาวันนี้ก็ครบ หนึ่งปีพอดีนะครับ เนี่ยใบไผ่ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านก็ไม่ตัดทิ้งนะครับคราวก่อนว่าจะถมที่แล้วก็ ดันออกไปนะครับที่ตรงนู้นนะครับก็ปรากฏเส้นผมนางไม้ นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นจอมปลวกสูง ท่วมศีรษะแล้วครับท่วมหัวนะครับ ตัวนี้พระอาจารย์บอกว่า ต้องหยุดต้องหยุดบริกรรมคาถานะครับตัวนี้ให้โชคมา ไม่ธรรมดาครับ อ่าหกหลักครับหกหลักหกหลักไม่ธรรมดานะครับตรงนี้นะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้อัญเชิญนะครับ ไม่ได้อัญเชิญ ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศทางโน้นนะครับ เมื่อวันก็ได้มาทำความสะอาดนะครับเพื่อจะได้ทำพิธี ที่นำเรียนนะครับว่าเส้นผมนางไม้เนี่ยปกติ เขาจะขึ้นบนป่าดงดิบที่สูง นะชาวแมวชาวเขาเขาก็ไปหาตามเก็บกันแต่อันนี้มันขึ้นอยู่ตามนี่หลังบ้านนะครับ กอไผ่ในเขตชุมชนอยู่ ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ผมก็ปรากฏเมื่อปีที่แล้วแหละ นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่แปลกนะครับก็ทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บไปบางส่วนวันนี้ วันพระใหญ่สิบห้าค่ำก็จะขอพิธี ขอไปบางส่วนนะครับไปทำพิธีแล้วก็ เดี๋ยวครบออกพรรษาก็จะให้นิมนต์พระครูบาอาจารย์มา ทำพิธี ให้พรอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือกอไผ่ที่ ที่เจอนะครับเส้นผมนางไม้เดี๋ยวจะไปดูวันวันนี้จะมีไหม จะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ได้เตรียมของสักการะบูชา นะครับขอพรกับคำบูชาก่อนสักครู่นะครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศของการนำเสนอเส้นผมนางไม้นะครับ ดูไก่นะครับดูไก่ ถ้าเป็นบรรยากาศอย่างนี้เขาไม่มาใกล้นะครับ โอเคนะครับสักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามา เตรียม อของสักการะบูชากราบไหว้นะครับเป็นพิธีแต่โบราณนะครับก็ ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ถ้าเป็นไหว้แม่ธรณีปกติก็จะเป็นผลไม้ห้าอย่างเนาะมีกล้วยมีมะพร้าว อะไรประมาณนั้นน้ำมะพร้าวมีผลไม้รวมห้าอย่าง นะครับมีสาคูน้ำแดงนะครับ ก็เป็นธูปเทียนคำหมากผู้บุรีอะไรประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวก็จะเตรียม ไว้ธูปเขาจะใช้ยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ ผมใช้บูชาสามสิบสองนะครับสามสิบสองแต่ก็จะจุดยี่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับธูปเนาะ สามสิบสองประการ ก็เดี๋ยวก็จะเตรียมแบบนี้ไว้นะครับเนี่ยเตรียมแบบนี้ไว้สัก เก้าชุดนะครับเก้าชุด เก้าชุด ปกติคนโบราณคนทางอีสานนี่ก็ บางทีเขาก็จะทำในช่วงในช่วงสงกรานต์ครับในช่วงสงกรานต์ ปีใหม่ไทยอะนะครับแต่ผมมันเอาเลิก นะเอาเลิก เอาเลิกว่าเรามาเจอท่านวันที่ ยี่สิบสาม อ่ะยี่สิบสามสิงหาก็เลยเอาเลิกตัวนี้นะครับ ก็ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็โอเคนะครับเพื่อนนะ มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับมีโชคมีลาภตลอดปีเลยนะครับไม่เคย ไม่เคยขาดนะครับไม่เคยขาดก็ ครบวาระก็ถือโอกาสวันดีด้วยวันนี้ ปีนี้ก็ ขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันพระพอดีพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเตรียม เตรียมนะครับ แบบ โบราณแบบนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมไว้เก้าชุดนะครับ เพื่อนๆจะทำตามก็ก็ได้นะครับทำพื้นที่เพราะว่า พ่อแม่ครูอาจารย์เขาบอกว่าแม่ธรณีหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย เขาก็จะมีเขาจะมีอยู่ทุกที่แหละ หน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มีเขาจะอยู่กันตามนั้นตามความเชื่อนะครับเป็นตามความเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน ตามความเชื่อนะครับ เดี๋ยวเห็นบรรยากาศกัน ขออภัยวันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับ โอเคครับก็จะวางข้าวแบบนี้แหละนะวางข้าว กันง่ายๆแบบนี้นะครับ ทำด้วยใจครับทำด้วยใจ ขอให้เราตั้งใจเป็นเบื้องต้นก็พอแล้วนะครับ อันนี้ทำแบบโบราณเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ทำแบบโบราณเลยครับ นี่นะครับ โบราณโบราณ อันนี้มี มีเจ้าเหมียวมาด้วยนะครับ ตัวนี้ ตกลงมาโดนเหล็กแหลมเสียบนะครับ มาดูแลรักษาหมดหลายพัน อีเหมียว หลายตัวครับที่บ้านเขามาอยู่ด้วย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนนะ ครับ แล้วก็ มีกล้วยนะครับ กล้วย ไม่มีตากล้องวันนี้ไม่มีตากล้อง ไม่มีตากล้องก็ กล้วยกล้วยแบบนี้ก็ก็แกะออกนะครับเพื่อนนะแกะเป็นลูกออก นะครับแกะเป็นลูกออก ก็เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะ ใส่เหรียญบาทเข้าไปนะครับใส่เหรียญบาทเข้าไปแล้วก็ใส่ ใส่เป็นลูกนะครับใส่เป็นลูก เดี๋ยวแกะเป็นลูกออกไปนะครับวาง เดี๋ยวขออนุญาตได้เตรียมแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพมาดูอีกทีหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับตามโบราณ เป็นข้าวเหนียว นะครับหลายคนถามว่าข้าวเจ้าก็คงจะได้นะครับ บางคนก็ ทางในภาคกลางเนาะก็เป็นข้าวเจ้าก็น่าจะได้นะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ใบตองรองสักหน่อยนะครับนี่นะครับก็เตรียมไว้เก้าชุดนะครับ เก้าชุดแล้วก็ ขึ้นธูปขึ้นเทียนนะครับแล้วก็หมากพลูบุหรี่ ครับน้ำเปล่าน้ำแดงนะครับแล้วก็เป็นขัน อีสานว่าขันบักเบงนะครับ ก็เป็น ขันห้าแหละนะครับบายสีเล็กนะครับแล้วก็ มาอะไรดอกไม้ก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ จะเป็นธูปยี่สิบเอ็ดดอกนะครับเดี๋ยวเรามา กราบไหว้พร้อมกันเนาะขอพรนะครับวันนี้ศิษยานุศิษย์ บารมีหลวงปู่ทิมก็ดีนะครับหรือ กัลยาณมิตรที่เข้ามาชมก็ดีนะครับก็ขอให้ได้รับพรนี้อัน ประเสริฐจงทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะครับ นะครับผม ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ได้ กล่าวคำบูชาบวงสรวงคารวะ กราบนมัสการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับขอพรนะ เพื่อนๆก็ลุ้นเอานะครับอาจจะไม่ได้โชว์ เดี๋ยวจะไม่ควรนะครับ ไม่ได้สู้กับไม่ได้แข่งกับแม่น้ำหนึ่งนะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับเพื่อน เอฟ ซี สายบุญสะออนดอนทีดีอุดรธานีนะครับ สายบุญ เอฟ ซี ที่ติดตามกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะฝากไว้ข้างล่างคลิปก็แล้วกันเนาะ นะครับเผื่อโชคเผื่อโชคเผื่อท่านให้โชคก็เป็น ตามวิสัยของคนไทยเนาะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนนะ นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมาดูเดี๋ยวจะให้เข้าไปดู ว่ายังไงข้างในนะครับผมก็ ขอท่านไว้แล้วนะครับขอท่านไว้แล้วเดี๋ยววันนี้ก็มาประกอบพิธี อะไรต่างๆนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าอันนี้เป็นความเชื่อความเคารพศรัทธาส่วนบุคคลเนาะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะ ครับผมก็บทบูชา ใครที่อยากจะทำก็ ยินดีอย่างยิ่งนะก็ใช้ธูปยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ เทียนก็จะใช้เก้าเล่มนะครับผมแต่งเป็นคารวะต่างหากเดี๋ยวก็จะจุดบันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นี้เป็นเทียนขึ้น ขึ้นครูนะครับบูชาก็เทียนก็จะใช้ เก้าดอกนะครับเป็นเทียนขาวนะครับแล้วก็จะให้เต็มก็ต้องมีดอกไม้มี ผลไม้ห้าอย่างนะครับผลไม้ห้าอย่างเป็นอย่างน้อยก็มีกล้วยมีน้ำมะพร้าว นะครับหมากพลูบุรีน้ำเปล่ามีข้าวต้มมีไข่ต้มอะไรอย่างนี้นะครับสาคูน้ำแดง หรือดอกไม้บายสีนะดอกดาวเรืองอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ ให้พรท่านนะครับขอเมตตาท่านแล้วก็จะโปรยดอกไม้สักหน่อย นะครับก็บทบาบทบูชาก็เหมือนกันทั่วไปนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับเพื่อนนะ ตั้งนะโมสามจบเหมือนกันแหละอยู่ใน Google มีนะครับเข้าไปดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บทบูชาก็จะกล่าวตัดสาเกสีสโตยถาคงคาสูตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักโพนโตปรยิงสุปาริมานุภาเวนะ มาระเสนาปราชิโตทิสาทิสังปรยันติวิทังเสนติอเสสโตท่องแบบนี้นะครับจำนวนสามจบเนาะเพื่อนเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าให้ชมบรรยากาศอีก รูปแบบหนึ่งนะครับครบหนึ่งปีพอดีพอดีเลยนะครับก็ขอโชคใหญ่นะวันที่ หนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับซึ่งเป็น รอบมาสำคัญนะครับรอบสำคัญในเดือนนี้นะครับเดือนเข้าพรรษานี่มักจะเฮงๆนะครับ มีใบๆมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับเป็นเลขอะไรเพื่อนๆดูเอาเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูสักครู่หนึ่ง นะครับผมวันนี้สบายๆนะครับเป็น วันทำงาน นะครับก็ใช้เวลาในช่วงเช้านะครับหลังจากที่ทำวัดเช้าเสร็จไปวัด ทำบุญตักบาตรก็มาทำพิธีนะครับ เขาจะอยู่ข้างในนะครับเขาจะอยู่ข้างในมันไม่รู้ว่า ปกติในปีที่แล้วเนี่ยฝนตกบ่อยมากก็เข้าใจว่ามันจะเป็นเพราะว่าเส้นผมนางไม้ตามความเชื่อมันก็เป็นเชื้อรา เป็นตระกูลรานะครับเป็นตระกูลราสิ่งมีชีวิตตระกูลราอย่างหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็พอเห็นอยู่นะครับนี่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 นะครับเพื่อนๆนะ เขาจะขึ้นตามกิ่งตามในแม่ธรณีที่โผล่ขึ้นมาก็มี เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องขยายดูแล้วล่ะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับยาวยาวยาวสุดผมวัดได้แปดนิ้วนะครับยาวสุดแปดนิ้วนี่ครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้ ช่วงนี้ก็อากาศมันร้อน ผมก็ว่าท่านจะไม่มีแล้วเมื่อวันนั้นก็มาดูมาขอบารมีท่านก็เห็น ก็เห็นอยู่ก็เลยพอดี ครบรอบ โน่นนะครับเห็นไหมครับข้างในนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะขึ้นในที่ชื้นนะเนาะที่ชื้น แต่หลายเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าทักมาก็จะเห็นอยู่หลายๆที่ก็ขออนุโมทนาสาธุเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ครูบาอาจารย์ท่าน กรรมฐานดูแล้วนะครับกรรมฐานดูแล้วนะซึ่งเป็นสิ่งเมตตามหานิยม ครับค้าขายในสุดๆนะครับก็แบ่งปันกันไปอยู่นะครับ คณะครูบาอาจารย์มาลูกศิษย์ลูกหามาผมแจกเรียบนะครับแจกเรียบนะครับ แจกเรียบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูข้างใน กันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็ให้ชมบรรยากาศอันนี้นะครับ เห็นไหมเนาะมันเห็นยากอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องค่อยๆดู ต้องชี้ให้เพื่อนเห็นเนาะมันถึงจะเห็นนี่นะครับ นี่ครับจุดนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับนี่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  เส้นพวกนี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่เลยยาวๆนี่เลยนะครับนี่ ยาวๆนี่นะนี่นี่ครับนี่ครับ จุดนี้เห็นไหมครับตัวนี้เขาจะขึ้นเขาจะขึ้น ที่โคนที่ที่ป้องป้องของกิ่งไผ่แล้วก็ในดินก็มี นะเป็นคล้ายๆปฐวีธาตุเกาะอยู่ก็มีนะครับผมลงรูปไว้อยู่คลิปเก่าๆเพื่อนๆลองย้อนเข้าไปดูนะ เอาไว้เป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับด้วยความเชื่อความศรัทธา สิ่งอะไรต่างๆในโลกนี้นะล้วนอนิจจังมันเป็นเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันเลยครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในมุมความเชื่อเนาะ เอามาชมหลายๆท่านก็ชมเพื่อความบันเทิงเนอะดูนะครับข้างใน นี่นะครับขึ้นเขาจะขึ้นอยู่อย่างนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่ง่ายๆตามครูบาอาจารย์เขาบอกถามคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เคยเห็นแม่อายุ แปดสิบแล้วนะครับจะแปดสิบยังไม่เคยเจอเมื่อเห็นก็ทำพิธีกันดูนะครับ อุ้ยดูนี้นะครับ มันหลายคนบอกว่ามันจะขึ้นอยู่ที่ กิ่งแห้งนะครับกิ่งสดมันก็เห็นอยู่นะนี่นี่ดูดูนะ เนี่ยตามอย่างเงี้ยขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยววันนี้จะ <coughs> จะขออนุญาต ไปสักหน่อยในวันดี คุณพี่สมคิดอย่าลืมทำบุญบูชาให้ท่านเด้อแผ่บารมีให้ท่านหน่อยคุณพี่สมคิด คุณนายสุนันทาเด้อแบ่งบุญไปแล้ว ให้โชคนะครับตลอดนะครับไม่เคยผิดหวังนี่ครับขึ้นเต็มเลยนะครับเดี๋ยว ชุดนี้น่าจะยาวมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับไม่ไม่รู้ว่ากล้องมันจะแค่ไหน จะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมเนาะเขาจะโฟกัสมันอยู่ข้างในนะครับเนี่ยผมยื่น ขากล้องเข้าไปอาจจะ มัวมัวหน่อย เดี๋ยวตำแหน่งโฟกัสใหม่ ชุดที่ลอยๆมาตัวนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ทำแบบนี้ดีกว่า นี่ข้างล่าง นี่นี่นี่ข้างบนที่ห้อยลงมานี่ครับ เขาจะโฟกัสหรือเปล่านี่นี่ตรงนี้นะครับ ผมต้องยื่นมือไม่ถึงนะยื่นมือไม่ถึง นี่นะครับยาวยาวมากยาวมาก นี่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 ยาวมากนะครับนี่ตรงนี้ใกล้ใกล้ ใกล้ๆก็ไม่เห็นอีก เขาไปโฟกัสสักไกลเลยนะนี่นะครับนี่นี่นี่อยากเห็นให้ให้เห็นจุดนี้นี่นี่ เดี๋ยวขอไม้จิ้มแทง ยาวๆให้เห็นก่อน วันนี้ก็เอามาให้ชมบรรยากาศนะครับผมชมบรรยากาศเส้นผมนางไม้ครบรอบหนึ่งปีนะเพื่อนนะ นี่นี่นี่คลิปนี่นี่ตัวนี้นะครับนี่นะ ยาวเลยนะครับนี่ยาวเลยยาวเยอะยาวยาวมากยาวมากตัวนี้ นะครับ ก็ ข้างล่างลงมาก็ยังมีเห็น ก็ยังมีเห็นอยู่นะครับเห็นเยอะอยู่นะครับข้างล่าง คุณครูครูบาอาจารย์เขาบอกว่าถ้าไปเผาถ้าเผา เขาท่านก็จะหายไปนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เผารอบข้างนะไม่อันนี้มาบูรณะ ตัดตกแต่ง นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรนะตัดตกแต่ง นะครับ เกือบโชครางวัลที่หนึ่งไปแล้วผิดตัวหน้าตัวเดียวเพื่อนเดี๋ยวจะลง <laughs> ส่งให้ เอฟ ซี ให้ดูอยู่ผิดตัวเดียวครับ เก้าสี่หกเจ็ดห้าศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์สี่หก นี่นะครับพอขึ้นจากดินก็จะเป็นแบบนี้นี่ นะ ขึ้นจากดินก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้แหละ ขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอ จะขอไป ขอเก็บนะครับวันนี้ขอเก็บวันพระ แต่ว่าวันขึ้นวันขึ้น วันขึ้นนี่ ตัวนี้ก็พรุ่งนี้วันแรมก็ไม่เก็บนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละออกพรรษาค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เพื่อนๆคงจะเห็นนะครับเขาจะโฟกัสหรือเปล่านี่ครับเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะลองหยิบออกมาส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไป เดี๋ยวจะลองหยิบออกมาให้เพื่อนได้เห็นอีกสักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหยิบตรงนี้แหละ เขาจะอยู่แบบไหนอยู่แบบนี้นะครับอยู่ในดินแบบนี้นะครับ จนก็เรียกว่าเส้นผมแม่ธรณีเส้นผม นางไม้นะครับก็ก็เรียกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอาเอามาตัวหนึ่งก็แล้วกัน เอาเอามาอันเดียวอันเดียวชิ้นเดียวนะครับ มันจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะต้องวางลงฝ่ามือเนาะ นี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เขาจะขึ้นที่ปลายไม้แบบนี้เลยนะครับขึ้นมาปลายไม้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ดูตำแหน่งเขาขึ้นเนาะดูลักษณะนะครับ นี่เลยนะครับ เพื่อนๆที่เห็นอยู่ที่ไหนก็ลองแชร์กันมาแชร์ประสบการณ์ กันมานะครับนี่นี่เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้แหละ เดี๋ยววันนี้จะขอไปสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะขอบารมีไปสักหน่อยนะครับโอเคนะครับวันนี้ครบหนึ่งปีก็เลยนำมาให้เห็นบรรยากาศนะครับด้วยความ เชื่อความศรัทธาแหละเนาะแต่ว่าผมก็มีโชคมีลาภตลอดปีนะครับไม่เคยขาดมือนะครับไม่เคยขาดมือก็ถือว่าดี นะครับควบคู่กันไปด้วยความศรัทธานะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศมา ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครบหนึ่งปีนะครับครบหนึ่งปี ผมว่าท่านจะไม่อยู่แล้วนะนึกว่าจะไม่อยู่แล้วจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ยังขึ้นให้เห็นอยู่นะครับยังมีแสดงว่า ก็ถือว่ายังให้มาโปรดมาบุญบอกบุญให้บุญกันอยู่เนาะ แบ่งปันโชควาสนาบารมีให้พวกเราอยู่ โอเคนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะครับอยู่ดีมีสุขร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ เส้นผมนางไม้ก็เดี๋ยวก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับโน้นข้างในก็ยังมีอยู่เดี๋ยว เสียดายเวลานะครับเดี๋ยวในช่วงออกพรรษาก็จะได้บวงสรวงบูชาครูบาอาจารย์มานิมนต์ทำพิธีครั้งนึง โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม